สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่เคารพ อันนี้พูดคุย คลิปสดใน ครั้งที่ 41 ครับ วันอังคาร 23 เมษายน 2567 ครั้งที่ 47 เอ้ย 41 <laughs> กะว่าจะพูดคุยสัก 53 ครั้งให้ครบ 1 ปี สัปดาห์ละครั้ง ครั้งละ 30 นาที นำเรื่องราวชีวิต เรื่องราวส่วนตัวและก็ต่างๆเอามาบันทึกเก็บไว้ นะก็ถือโอกาสใช้เป็นคลิปเป็นช่องทาง พูดสดๆ ก็แล้วกัน วันนี้คุยเรื่องความร้อนครับ ความร้อนหรือความเปลี่ยนแปลง <laughs> คุยเรื่องโลกร้อนซะบ้าง มันร้อนจริงๆครับ <laughs> อากาศ บ้านเมืองเรามันร้อนจริงๆ ตอนแต่ก่อนเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีมาเนี่ย ตอนนั้นอุณหภูมิบ้านเราโอ้ย แตะ 40 องศานี่เราตื่นเต้นเพราะมันร้อนมาก ตอนนี้ ชิวๆนะ 40 เนี่ย <laughs> บ้านผมนี่ 42 กว่า 42 กว่า หรืออาจจะมากกว่านั้นในบางจุดบาง ท้องที่ แต่ร้อนมากครับ 42 ความร้อนแบบนี้นี่ มันคงจะเพิ่มขึ้น อย่างรวดเร็วในปีต่อๆไป ยังจะร้อนต่อไปครับ ร้อนมากกว่านี้นะ จะต้องร้อนมากกว่านี้ แล้วก็ร้อน ชนิดไม่มีที่อยู่ จะต้องร้อนมากกว่านี้ เพราะว่ามันเป็น สภาพความเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศของโลก นะสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปตามน้ำมือมนุษย์ ผมเคย เอาเรื่องนี้มาพูดหลายครั้งแล้วล่ะ แต่วันนี้จะพูดในแง่ที่ เป็นความรู้ความเข้าใจของผม ที่ผมมีมุมมองต่อเรื่องความร้อน แล้วก็จะเชื่อมโยงเข้าไปถึง หลักธรรมคำสอนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความร้อน คืออย่างนี้ครับ ความร้อนนี่ มันทำให้ ผู้คนล้มตายเยอะมากนะ ตอนที่ หลายปีมาแล้วล่ะ มีผู้คนล้มตาย ตอนนั้นยังร้อนไม่ถึงขนาดนี้ ก็มีผู้ที่ บาดเจ็บล้มตายอันจากลมร้อนโรค ลมร้อนฮิสโตรก ถ้าเราสังเกตดูนะเวลาหน้าหนาวเนี่ยลมมันก็จะพัดจากทาง เหนือนะตะวันออกเฉียงเหนือ พัดลงมา ลมหนาวจากจีนเราก็ได้อากาศที่หนาวเย็น พอหน้าร้อน มันก็จะเป็นลมที่มาจาก ทางใต้หน่อยตะวันออกเฉียงใต้ พัด เข้ามา เราก็ร้อนอ่ะ <laughs> ถ้าหน้าฝนนี่ก็ จะประมาณนั้นอ่ะประมาณตะวันออกเฉียงใต้สลับกับลมทางมรสุมตะวันตก นะตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย ก็จะมีฝน ในบ้านเรานี่เวลาฝนตกก็จะมีเนี่ยลมมาสองด้านเนี่ย แต่เวลาหน้าหนาวก็จะพัดมาจากทางเหนือเหนือหน่อย ทางจีน นะพัดผ่านจีนมาจีนเขาหนาว แต่เวลาร้อนเนี่ยมันมาจาก ทางใต้ๆหน่อยขึ้นมา ก็ลมส่วนใหญ่มันก็จะวิ่งมาจากตะวันออกตะวันออกไปตะวันตก เวลาหน้าร้อนเนี่ยสังเกตว่าทางยุโรปอ่ะ ทางยุโรปเนี่ย เขาร้อนนะ ทั้งที่เป็นเมืองหนาวทำไมถึงร้อนนะเพราะว่า ข้างล่างยุโรปเนี่ยเป็นทะเลทรายทั้งนั้นเลย <laughs> ทะเลทรายตั้งแต่ซาฮารานะ ลงมาทาง อาระเบียเนี่ย ก็เป็นทะเลทรายทั้งนั้น ดังนั้น การหอบเอา ลมร้อน จากทะเลทรายเนี่ยไป ที่ยุโรป ก็เป็นไปได้สูง เพราะว่าลมมันก็จะสังเกตได้ว่าพัดจากทางตะวันออกไปตะวันตกเฉียงๆนะพัดเฉียงๆขึ้นไป มันก็จะทำให้ ยุโรป ในยุโรปตะวันตกยุโรปตะวันออกพวกนั้นนะ ได้รับคลื่นความร้อน มากนะครับ <laughs> คนที่อยู่ในเมืองหนาวไม่เคยเจอความร้อนนี่พอเจอก็ไปวันสองวันนี่ โอ้หา ไม่มีที่อยู่ที่กินน่ะ ลมร้อนมันร้อนมากก็ขึ้นถึง40เนี่ยไม่ธรรมดา ถึงกับตายนะฮะ ก็มีผู้คนร้อนตายกันทั่วโลก และอาการแบบนี้ผมเข้าใจว่าก็จะเป็นหนักขึ้นทุกวี่ทุกวัน ในทุกๆปี ทางนี้ก็เหมือนกับ โลกเราเนี่ยมันมีฝาชีครอบอยู่ นะ แต่ก่อนนี้มันก็ยังไม่หนักนะฝาชีมันยัง มีรูรั่วเยอะ ไอร้อนที่มันเข้ามาเนี่ย ที่เราอุปมาเนี่ยมันก็มาขึ้นมาใช่ไหมจากการเผา แต่ว่าถ้าโลกเนี่ยมันก็มาจากดวงอาทิตย์นะ พอมันผ่านเข้ามาแล้วมันออกไม่ได้หรือมันออกได้น้อย มันก็สะท้อนกลับมามันก็กลายเป็นหม้อ มันไปกลายเป็นเตาอบเตาอุโมงค์อะ <laughs> ถ้าเผาถ่านเนี่ยเรียกว่าเตาอุโมงค์เลยมันอยู่ในเตาอุโมงค์คือมันร้อน มันออกไปไม่ได้มันก็สะท้อนกลับมานะ ที่เขาเรียกกันว่าภาวะเรือนกระจก คำว่าเรือนกระจกก็หมายถึงว่าคนในเมืองหนาวน่ะเขา อยากจะทำสวน เขาจะทำสวนเนี่ยเขาปลูกไม่ได้ พอฤดูหนาวเนี่ยต้นไม้มันตายหมด ต้นไม้เมืองร้อนเราเนี่ยต้นไม้ร้อนชื้นเขาก็ต้องทำเป็นบ้าน เป็นบ้านแต่ว่าเป็นบ้านหลังคาที่เป็นกระจกความร้อนมันเข้ามาได้แต่มันออกไม่ได้ มันก็ทำให้อุณหภูมิ ข้างในเนี่ย ไม่หนาวไม่เย็น ร้อนก็สามารถปลูกต้นไม้ในเมืองร้อนได้ เป็นสวนร้อน แต่ว่าอยู่ในประเทศหนาวเขาก็ต้องสร้างเรือนกระจก แต่ทีนี้ เรือนกระจกเนี่ย มันไม่ได้สร้างไว้เฉพาะจุดเฉพาะที่ ของเรานี่มันเรือนกระจกของโลก โน่นขึ้นไประดับชั้นโอโซน แล้วมันก็ทำให้ ความร้อนมันออกไปไม่ได้ <laughs> หลังคา ในระดับสูงๆเนี่ยมันไม่สามารถสะท้อนออกได้มันก็สะท้อนมันก็วิ่งกลับมา ก็สะท้อนกลับมาโลกเราก็ร้อน และร้อนมากขึ้นทุกวี่ทุกวัน พอมันร้อนมากขึ้นธรรมชาติของความร้อนนี่ มันก็ลอยตัวสูง ลมที่มันเย็นๆที่อยู่รอบนอกอ่ะมันก็วิ่งเข้าหาส่วนที่ร้อน พอวิ่งเข้ามาก็กลายเป็นพายุ <laughs> ถ้าเป็นพายุฤดูร้อนมันวิ่งเข้าหาความร้อนความร้อนมันก็ลอยตัวสูงขึ้น พัดมาพัดพอพัดมามันพัดมาด้วยความแรงมันก็กระเจิง พอมันกระเจิงก็โน่นเข้าไปในยุโรป ในยุโรปก็ เลยเดินความร้อนไปด้วยคลื่นความร้อนที่มันกระเจิงไปนะนี่ขนาดกระเจิงไปจาก ทะเลทรายทั้งหลายนะที่ อยู่ตอนล่างของยุโรปนะยุโรปก็เจอเอาแบบเนี้ย แล้วลองคิดดูว่าในทะเลทรายมันจะร้อนขนาดไหน <laughs> คงจะ50-60แล้วผมก็ไม่รู้ไม่เคยไป แต่บ้านเราก็ขนาดบ้านเรานี่ยังปาเข้าไปต้อง42เนี่ย43 42กว่านะ แล้วปีหน้าก็คงจะต้อง เลย42 43 44ขึ้นไปเรื่อยๆตราบใดที่เรายังไม่ตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลง ของเรื่อง อากาศ นะ climate change <laughs> เรายังไม่ตระหนักยังไม่ตื่นตัว ยังไม่กลัว นะต่อ ภัยธรรมชาติเรื่องนี้ มันไม่ใช่เฉพาะร้อนนะครับ มันจะต้องมากับลมด้วยเพราะว่าเวลาร้อนเนี่ยลมมันจะวิ่งเข้าหา ความร้อนที่มันลอยสูงขึ้นมันเบานะความร้อนมันเบาเวลาเขา ทำบอลลูนเขาก็ใช้ความร้อนใส่เข้าไปคือความร้อนมันเบา มันก็ลอยตัวสูง ทีนี้อากาศที่อยู่รอบนอกมันก็วิ่งเข้าหามันร้อนมาก พอมันร้อนมากมันก็ต้อง เอา อากาศวิ่งเข้ามาถ่ายเท วิ่งเข้ามาถ่ายเทเร็วๆมันก็กลายเป็นพายุอ่ะ <laughs> พายุมันก็ ถล่มทลายละทีนี้ พายุก็พัดถล่มทลายก็ ผู้คนก็ เดือดร้อนกันอันเกิดจากวาตภัย กลายเป็นว่า ร้อนแต่ว่าเวลาเดือดร้อนเนี่ยเดือดร้อนจากลมอย่างเงี้ย ถ้าอยู่กลางแจ้งก็อันตรายอีกเพราะว่ามันร้อนมาก ตายนะตายผู้คนตายนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว <laughs> มากมายนะครับตายจากคลื่นความร้อนเนี่ย ในบางประเทศบางท้องที่นี่เขาต้องปิดอยู่ในบ้านปิดหน้าต่างให้หมด แล้วก็เอาน้ำ เทลงไปในพื้นที่พื้นปูนนะ แล้วก็ปิดหน้าต่างเพราะว่า ความร้อนจากข้างนอกมันแรง กว่าความร้อนภายในบ้านแล้วก็เปิดพัดลม ให้ ไอน้ำที่อยู่ที่พื้นน่ะ มันระเหยขึ้นมา ก็ช่วยบรรเทาความร้อนอันนี้ในบางประเทศประเทศไทยยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่ในอนาคตผมก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น คือตอนนี้เวลาเราร้อนเราเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นมันพัดเข้ามา ไล่ความร้อนไป เราแก้ด้วยวิธีนี้ มา เป็นร้อยปี แต่ในอนาคตผมเชื่อว่าเราจะร้อน จากลมข้างนอกข้างนอกมันร้อนมากนะ42 43ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ต่อไปก็จะร้อนถึงขนาดว่า เราจะต้องปิดหน้าต่างปิดบ้านแล้วก็เอาน้ำเทลงไปบนพื้น แล้วก็เปิดพัดลม นะ หลังคาบ้านก็ต้องสูงไว้นะ <laughs> เพื่อให้ ให้อากาศข้างในเนี่ยซึ่งมันเย็นกว่าข้างนอก ก็จะเป็นไปทำนองนั้นแหละครับ แล้วก็แก้กันไป เรื่องของความร้อนที่เวลานี้มัน รุนแรงมากสาหัสสกันนะ ทีนี้ ถ้าเรามาดูในแง่ของ ธรรมะธรรมโมบ้าง <laughs> ความร้อนนี่ถูกมองได้ทั้งส่วนที่เป็นฝ่าย บวก และก็ส่วนที่เป็นฝ่ายลบ ฝ่ายบวกเนี่ย พุทธศาสนาเราเอา เรื่องความร้อนเนี่ย มาใช้ โดยการแปลงจากคำสอนของศาสนาอื่นๆที่มีอยู่ รายรอบ พุทธศาสนาในเวลานั้น นะ ก็คือเรื่องตบะครับ ตบะนี่แปลว่าความร้อน นะ ตบะนี่แปลว่า ความร้อนเครื่องเผากิเลสในภาษาที่เราแปลเป็นภาษาพุทธอันนี้เป็นภาษาที่แปลงแล้วนะครับ เป็นภาษาที่เราดัดแปลงแล้วในภาษาบาลี ภาษาดั้งเดิมของตบะเนี่ยหมายถึง การย่าง การเผา เราเรียกว่าตบะ ย่างการเผาของคนโบราณเนี่ยเขาย่างเขาเผาร่างกาย เพื่อจะให้ มันอ่อน มันยอม จะได้ไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับโน่น กับดวงอาทิตย์ <laughs> จะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับดวงอาทิตย์เนี่ย กับพรหมัน กับปรมาตมัน พวกพราหมณ์ทั้งหลายที่เขา บำเพ็ญตบะหรือในศาสนาเชนชัยนะเนี่ยเขาก็บำเพ็ญ นะ พัฒนา ตัวเองด้วยการ เผาตัวน่ะทำตัวให้ลำบากเรียกกันว่าทำตบะ สร้างตบะสร้าง เดช ด้วยการ อดอาหารบ้าง ด้วยการ ร้อนเนี่ยไปยืนอยู่กลางแดดร้อนๆไปยืนอยู่กลางแดด หนาวหนาว ไปอาบน้ำ ไปยืนอยู่กลางหิมะ เป็นการย่าง นะย่างกิเลสเขาอะ เขาเชื่อว่าการทำอย่างเนี้ยการทรมานตัวเองอย่างเนี้ยจะทำให้ เขาได้ใกล้ กับพระผู้เป็นเจ้า นะ ความ รู้สึก ที่เป็นบาป ที่ติดตัวเข้ามาตั้งแต่อดีตเนี่ยมันจะได้หลุดออกไป นะ ด้วยการเผา <laughs> ด้วยการย่างก็เราก็นึกถึงการย่างอ่ะ เวลาเราจะย่าง เนื้อย่างปลานะครับ พอเราย่างเนี่ยน้ำมัน มันก็ หยดลงออกไป นะ คงจะเห็นประมาณนั้นนะ ว่า ไอ้เจ้า กิเลสทั้งหลายนะมันถูกย่างมันถูกสำรอกมันถูกหลุดออกไป นะร่างกายนี่ก็จะพร้อม <laughs> ผู้บำเพ็ญตบะไม่มีอ้วนนะ ร่างกายนี่จะพร้อม นะยืนขาเดียว นะมือก็กำ กินอาหารก็กินแค่8กำมืออย่างมาก นะ หรือน้อยกว่านั้น บางคนก็ถือคติ ยืนตลอดจะหลับก็ยืน ไม่นั่งไม่นอน บางคนก็ นอนบนตะปูเอาตะปูทำเป็นฟูก <laughs> คือทำตัวให้ลำบากอะเรียกกันว่า บำเพ็ญตบะ นะพวกนักพรตนักบวชในสมัยโบราณเขาเรียกกันว่าการบำเพ็ญตบะทำแบบนั้น ซึ่งพระพุทธเจ้าก็เคยทดลอง ในสมัยที่ กำลังค้นคว้าค้นหาความหมายของชีวิตพระองค์ก็ใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในเวลานั้น ทำการทดลองตามรูปแบบของเขา ที่เขาทำกัน ซึ่ง เห็นว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หนทางเมื่อพระองค์ตรัสรู้ธรรมแล้วด้วยการพัฒนาจิต พระองค์จึง ใช้คำว่าตบะเนี่ย ในความหมายใหม่ ไม่เหมือนเดิม ความหมาย ตบะในความหมายทางพระพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงความอดทนความอดกลั้น ความเพียรพยายามในการอดทนอดกลั้น บากบั่น นะตบะจึงหมายถึงความบากบั่น ไม่ย่อท้อ นะแต่ไม่ใช่การทรมานตัวเองเพราะว่าขึ้นต้นเลย นะในหลักธรรมคำสอนอันแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องตบะนี่แหละ นะ พระพุทธเจ้าสอนให้ ทิ้ง ส่วนสุดโต่ง สุดโด่ง สองด้าน คือกามสุข กับ อัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการทำตัวให้ลำบากการบำเพ็ญตบะแบบพรตทั้งหลายนักบวชทั้งหลายโบราณสมัยนั้นพวก ดาบส ขออภัยนะ <laughs> เครื่องมันร้อนจัดมันก็ดับเอง เล่าถึงตบะ ผมจะ มีปัญหาเรื่อง โทรศัพท์มันร้อน พุทธศาสนาเนี่ยเราไม่เอาตบะแบบ ดาบส ดาบสก็คือผู้ที่บำเพ็ญตบะนะแปลตามตัวนะก็แปลว่าอย่างนั้นนะแปลว่าผู้บำเพ็ญตบะ เราไม่เอาประเภท ทรมานตัวเอง แบบนั้น แต่ว่าหันมา สำรวม การสำรวมอินทรีย์เนี่ย เป็นการบำเพ็ญตบะนะฮะ สำรวมตา สำรวมหู นะการที่จะรู้การที่จะฟังการที่จะดูอะไรเนี่ย มีสติคอยดูแล คอยระมัดระวังอ่ะคำว่าสำรวมอินทรีย์ก็หมายถึงว่าระมัดระวังตาหูจมูกลิ้นกาย คอยระมัดระวังสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้การบำเพ็ญตัวเองการพัฒนาตัวเองเนี่ย มันได้ดีขึ้นเราเรียกกันว่า บำเพ็ญตบะในความหมายทางพุทธศาสนานะครับ เรียกกันว่าอินทรีย์สังวรอีกอันหนึ่งก็คือความเพียรอันเนี้ยเรา อธิบาย ได้เข้าใจง่ายก็คือคนที่ขยันน่ะ คนที่ขยันทำงานทำการน่ะคนเหล่านี้มีตบะทั้งสิ้น <laughs> ในความหมายอันนี้ชัดเจนง่ายๆแล้วหรืออีกอันหนึ่งก็คือขันติขันติธรรมนะ ปรมังตโปติติขานะ ขันติเป็นตบะอย่างยิ่ง นะ ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง เห็นไหมฮะหลักธรรม ในพระพุทธศาสนาชุดแรกเลยนะครับ ชุดแรกเลยเนี่ยที่สอนกับปัญจวัคคีย์นะคือเรื่องเหล่านี้เองคือเรื่องตบะนี่ <laughs> เรื่องความร้อนเนี่ย เรื่องความร้อนนี่เองความร้อนนี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะ เพราะตอนนี้เราก็เจอปัญหาความร้อน แต่ความร้อนนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ทั้งในแง่ที่เป็นคำสอนก็เป็นเรื่องที่ พระพุทธศาสนาเล็งเห็นความสำคัญ นะ กล่าวเรื่องตบะ และนอกจากนั้นก็คือตบะก็หมายถึงการพัฒนาจิต การฝึกจิตการอบรมจิตเนี่ย อธิจิตนะครับหมายถึงการ ฝึกสมาธิ ความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆมีความบากบั่นในชีวิตปรกมะ ความบากบั่นในชีวิต อันเนี้ยเป็นมุมมอง ที่เกี่ยวกับความร้อนในสายบวกครับ อีกอันหนึ่งที่เรามองความร้อนในสายลบ มองความร้อนในสายลบ ก็ได้ยินกันโดยทั่วไปก็คือเรื่องของ กิเลสตัณหาต่างๆเนี่ย ก็เป็น ราคะคิ ไฟคือราคะ ไฟคือความโลภ โทสัคคิ ไฟคือความโกรธ ความโกรธความพยาบาทความเครียดแค้นความชิงชังทั้งหลายเหล่านี้ แล้วก็โมหคิไฟคือ ความหลง ความงมงาย การเชื่ออย่างไร้เหตุผลแต่พวกนี้อยู่ในกลุ่มโมหคิเรามักจะใช้คำว่าโมหะไปในความหมายแบบโกรธนะ <laughs> แต่ความจริงโมหะแปลว่าหลง งมงาย ไม่มีเหตุไม่มีผล ไปเรื่อยเฉย <laughs> เชื่อง่ายเกินไปไม่ ประกอบด้วย หลักเหตุผลนะก็อยู่ในกลุ่มโมหะโมหะนี่ เป็นภาพคลุมทั้งราคะทั้งโทสะ นะทั้งโลภะทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกลุ่มโมหะโมหะเป็นภาพใหญ่ สิ่งอื่นก็เป็นซับเซต เป็นกลุ่มย่อยของโมหะพูดรวมๆมาเป็นโมหะทั้งนั้นแหละ อันนี้เป็น ความร้อนในเชิง ที่เป็นสายลบ นะถ้าเรามอง ความร้อนหาประโยชน์จาก อากาศร้อน <laughs> มาพิจารณา โลกและความเป็นไปของโลกในเวลานี้ ไหนๆมันร้อนแล้วก็เอามาพิจารณาเป็นหลักธรรมซะบ้าง <laughs> นะครับ ก็จะได้พบเรื่องของ ความร้อนที่มันเป็นสายบวก เราไม่เอาความร้อนชนิด ร้อนแล้วไปยืนกลางแจ้งนะครับ แต่เราจะไม่ให้ใจเราร้อนอันนี้ความหมายแบบพุทธ แบบชาวพุทธ ร้อน มากแล้วถ้าเรามีโอกาสไม่ถูกบังคับด้วยกฎเกณฑ์ทางการงานต่างๆเราก็ต้องเลี่ยงอากาศที่ร้อนกลางแจ้งตั้งแต่เที่ยง ตั้งแต่บ่ายพวกนี้อากาศร้อนมากนะไม่บ่ายเนี่ย หางานมาทำในร่มครับ มีหมวกมีอะไรคลุมอ่ะเดี๋ยวนี้คลุมหน้ากันจน <laughs> ไม่รู้ใครเป็นใคร ปิดบังเขาใช้หมวก เหลือแต่ลูกตาน่ะไปไอ้โม่งอ่ะ <laughs> เขาเรียก แถวนี้เขาเรียกว่าผ้าคลุมไอ้โม่ง คลุมเหลือแต่ลูกตา นะไปไหนก็ ทักทายกัน แล้วจำได้ไงเหลือแต่ลูกตา <laughs> ดูอากัปกิริยาท่าทาง รู้กันชาวบ้านคนบ้านนอกนี่ เราดูท่าทาง หรือดูสิ่งของเครื่องใช้ <laughs> เช่นขับมอเตอร์ไซค์มาเรารู้ว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นของใคร <laughs> เราก็เดาเอาว่าคนขับก็เป็นเจ้าของอะ <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะผมอาศัยแบบนั้นอ่ะบางทีจำไม่ได้หรอกใครเป็นใครเพราะคลุมหน้าคลุมตามันร้อนมากขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนา เขาจำเป็นที่จะต้องไปดูโน่นดูนี่ ในเรื่องสวนไร่นา แต่เขาก็ใส่ชุดคลุม นะ แล้วก็ ต้องคอย แนะนำบอกกันว่า อยู่ร่มๆ <laughs> เห็นใจนะเลี้ยงวัว วัวมันไปกลางแจ้ง มันก็ คนดูแลบางทีมันก็ต้องไปตากแดดนะมันก็ร้อนมาก ตอนนี้วัวควายเนี่ยก็ต้องหาร่ม ร้อนจนอยู่ไม่ไหว นะหาร่มตอนเที่ยงนี่มันก็หลบร่มเหมือนกัน นะ ทั้งวัวทั้งควายควายนี่มันลงปลักอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ควายนี่ก็หายากแล้วนะแถวบ้านผมนะครับ วัวนี่ยังเยอะอยู่เนี่ยยังมีชาวบ้านแต่ว่าสถานที่เลี้ยงก็ เลี้ยงปล่อยแบบแต่เดิมนะ เลี้ยงแบบไล่ทุ่ง น้อยลง ปัจจุบันนี้เลี้ยงวัวแถวนี้ก็เริ่ม เป็นฟาร์มเป็นคอก แล้วก็หาอาหารมาให้ มากขึ้นเรื่อยๆต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นการเลี้ยงแบบ หาเอาอาหารมาให้ เอาน้ำเอาอาหารมาให้ จะเป็นไปทำนองนั้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่มีที่ครับ อันหนึ่งแหละไม่มีที่อันที่สองก็คือมันร้อน ร้อนมาก หญ้าฟางทั้งหลาย <laughs> หญ้าเขียวๆเนี่ยก็ตายหมด นะ ผู้ที่จะเลี้ยงก็ กลายเป็นว่าต้องปลูกหญ้าแทนการปลูกข้าวทุกวันนี้นะ ปลูกหญ้าแล้วก็เกี่ยวหญ้าไปให้วัว เพราะวัวก็ราคาดี อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราว ความร้อน เล่าสู่กันฟังเรื่องราวต่างๆก็เก็บไว้เป็นอนุทินชีวิตบันทึกเอาไว้ว่าณปีนี้พศนี้ ความร้อนในฤดูร้อนปีนี้ก็อยู่ที่42 แล้วมันก็จะต้อง ผมพยากรณ์ว่ามันจะต้องขึ้นไปเรื่อยๆนะ อากาศก็จะร้อนมากขึ้นเรื่อยๆพายุฤดูร้อนก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะความระมัดระวังผู้คนในการใช้ชีวิตก็จะต้องเปลี่ยนไป เราคงจะใช้ชีวิตแบบเดิมๆแบบเก่าก่อนอาจจะไม่สะดวก ที่จะทำอย่างนั้นแล้วอาจจะอันตราย โลกลมร้อน แดดลมแดด ผู้คนตายทุกปีครับในหมู่บ้านใกล้เคียงแถวนี้ มีเสียชีวิตกันทุกปีอันเนื่องมาจากลมร้อนโดยเฉพาะผู้สูงอายุ อันนี้ก็ต้องฝากกันไว้ โอเคนะครับผมก็ใช้เวลาหมดแล้วพอดี เครื่องของผมมันร้อน เนี่ยมันร้อนง่าย <laughs> ปกติก็ไม่เคยเป็นแต่มันร้อนอากาศมันร้อนมันก็ ส่งผลไปถึงเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆเมื่อกี้มันช็อตดับไป สักครู่หนึ่งขออภัยด้วยวันนี้หมดเวลาขอบพระคุณมากสวัสดีครับ